ไม่มีอะไรให้เผาอะอยู่ห้องด้วยกันตอนนั้นก็ เล่น วินนิ่งเปสแพ้ตลอดก็ไม่ไม่รู้จะพูดอะไร เก่งทุกเกมอะตอนนี้เก่งทุกเกม พี่เบสโหดไหมพี่อุ้มโคตรโหดอะบอกเลยโคตรโหด ดีเจมดลี่หัวเราะอะไรครับ เล่นพีบีกัน มามามาเผาพี่เบสฟีฟ่าไหมฟีฟ่าเล่นไม่เป็น เล่นฟีฟ่าไหมพี่ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวต้องไปเห็นเด็กในทีมเล่นอยู่นะเด็กในทีมเล่นอยู่ แต่แต่เล่นไม่เป็นอะ เผาพี่โก้เผาอะไรเผาพี่โก้ เคยบินไหมครับขอบคุณครับปรบมือสองปรบมือสามปรบมือ เผาปากที เผาปกทีเหรอ เผาปกที ไอ้ปกเหรอ ไอ้ปกมันเฉยๆนะ ปกมันเฉยอะ ทุกคนชอบแกล้งมันในปกอะน่ารัก สุกี้คุง ขอบคุณมากสุกี้คุงหนึ่งเซ็กซี่ น้องมุกกี้หลานใครหลานเบสครับ เฮียนอนตอนไหนเดี๋ยวสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งนอน พี่อุ้มเทคนิคในการซ้อมยังไงต้องโค้ชส่วนมากเป็นโค้ชมากกว่าอยู่ที่เทคนิคในการซ้อมก็ เราก็พยายามดูคนอื่นอะไรเงี้ยมาปรับปรุงตัวเอง พี่แชมป์บินได้ไหมพี่แชมป์ไม่ค่อยบินนะแต่แกชอบดักเอาพี่แชมป์ประตูจอมดัก วัดใจดักวัดใจเคยบินไหมขอบคุณหนึ่งเซ็กซี่ครับขอบคุณ ใครเนี่ยพี่ซันภาษาอังกฤษปรบมือกับ อ้าวไปแล้วดีเจซันไปแล้ว นั่งเล่นขี้มูกแล้วดีเจซันตอนนี้ ดีเจซัน ไปแล้วนั่งเล่นขี้มูกแล้วตอนนี้ เหมือนเด็กแล้วดูดู ดูไม่รู้เรื่อง คือเหมือนอยู่คนเดียวตอนนี้ พี่เบสเดี๋ยวชอบนี่ชอบบ่นบอกอ้วนอ้วน อ้วนอ้วนถามว่าอ้วนไหมพอบอกอ้วนเนี่ยอ้วนเกินไปแล้วแต่ก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กินอีกอะ กินไม่หยุดอะตอนเนี้ยบอกเลย ช่วงเพิ่มน้ำหนัก เผาตัวเองให้ฟังหน่อย เฮ้ย พอแล้วเผาคนอื่นเนี่ยพอแล้ว เผาโคชโชคพระเหรอพระโชคเหรอพระโชคหลวงพ่อโชคอะนะ พี่เบสสวย กล้องกล้องเป็นไงบ้าง พี่ซันพูดหน่อยพี่ มุกกี้อยู่ฉะเชิงเทรา พี่พี่ซันไม่ไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ พี่ซอน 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 ฮ่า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  โอ้โหแล้วก็ปล่อยเราพูดคนเดียวตายแล้ว
ใส่ไม่เข้าอ่ะเจ็บอ่ะ อะไรก็ไม่รู้
โอ้โห
<laughs> ยังอยู่ห่างอย่างห่วงๆนะจ๊ะ ก็ใส่ไม่เป็นอ่ะนี่ยุ่งมาครึ่งชั่วโมงนะ
<coughs>
เจ็บหูอยู่
เล่นวินเล่นเหมือนวินนิ่งอะพี่ใช้จอยเสียบกับคอมเดี๋ยว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวจะลองดูนะ แต่มันก็ต้องเริ่มจากครีมอ่อนๆปะ หรือยังไง อยากให้พี่อุ้มทาปากแดงเอาเย้วเหรอ เอาเย้วเหรอปากแดงเนี่ย เมื่อวานนี่เห็นไม่พออีกเหรอปากแดง เคยกวนตัวนี้ละกวนตลอดกวนทุกคนอะมันอะ เช็ดหน้าไหมเช็ดหน้าไหมอุ้ม มาส่งสิผลไม้ให้ผมไปเช็ดหน้าหน่อยก็ดี เพราะว่าพี่พี่ดีเจสมุทรเขาอันนี้มาไงแล้วไม่มีคนช่วยผมเลยสิผลไม้เดี๋ยวผมจะได้ล้างหน้า เย้
ไปเลย
ขอบคุณพี่เดอะเบนซ์ครับเบบี้
อ่ะ เป็ดมาห้าตัวอุ้มไม่ล้าง
เอ้า เพื่ออะไรเนี่ย
อ่ะพี่ขอมา เป็ดห้าตัวอุ้มไม่ล้าง
ไม่มีละ ไม่มีไม่มีพี่
ไปรอก่อน
ให้ผมได้ล้างเถอะเขาให้ผมได้ล้าง
ไปสองห้าตัว ไปสอง
ให้ผมได้ล้างเถอะ
ไม่มีคำว่าสงสารสำหรับกัปตันโอเคโอเคโอเคไม่มีแกเอามาแล้วมาแล้วยัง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 
เอาเนี่ยดูดิดูดิ
อ่ะต่อไปเดี๋ยวพี่ซันจะฝึกภาษาใบ้นะครับพี่ซันให้พี่อุ้มพูด